ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ใช้รถยนต์ BYD ATTO ทรี นะครับ หรือ ATTO สาม เช้าวันนี้สองแม่บ้าน ที่ทำงานแล้วก็กลับมานะครับ ก็พบว่ารถมีการขึ้นเตือนอัปเดตนะครับ ดังภาพนี้นะ นะอันนี้ก็ขึ้นเตือนนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปดูนะครับ ก็พบว่า ตัวบริหารจัดการเวอร์ชันนะครับ แดงอยู่ ก็ อัปเดตมาหลายเวอร์ชันนะครับ ก็แสดงว่า มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยฮะ เวอร์ชันของรถมีการอัปเดตขึ้นมานะครับ ถ้าเรากดเข้าไปก็ จะอัปเดตได้นะครับ ตรงนี้ นะอัปเกรดเนี่ย โอตะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ก็เหมือนที่ทำหลาย ๆ คลิป ใช้เวลาประมาณ สามสิบเก้า นาทีนะฮะ ไฟก็ต้องเหลือพอสมควร นะครับ ก็ตามที่เขาเตือนเตือนเนี่ยครับ เนื่องจากผมทำคลิปลองให้เพื่อนๆดูหลาย เวอร์ชันในอัปเกรดมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด สุดท้าย ปัจจุบันนะเขาเรียกเป็นปัจจุบันนะฮะ ก็ถ้าอัปเกรดเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมต้องไปเช็คอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เราอาจจะออกไปที่ Home เนี่ย แต่ยังไม่อัปเกรดตอนนี้นะครับ ก็คือต้องต้องกดว่าไม่อัปเกรดตอนนี้ นะครับ แล้วก็ออกไปที่ Home หรือว่าไปดูสิ่งที่เราเปิดไว้ปิดใหม่ก็ได้ จากตรงนี้ก็ได้นะ คือรู้แล้วมันรถมันเตือนมีการอัปเกรด แต่ก่อนจะอัปเกรดนี้เราก็ต้องเช็ค ว่ามันต่อกับเน็ตบ้านหรือยังนะฮะ เนื่องจากเราแชร์ hotspot อะไรบ้างไม่แน่ใจ มันอาจจะ เกิด bug เกิดอะไรนะครับ เน็ตบ้านเสถียรที่สุดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมต่อเป็นเน็ตบ้านนะ ที่บ้านนะฮะ วิธีการนะก็ต้องต่อเน็ตบ้าน ก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่ต่อเน็ตบ้าน หลังจากนั้นเมื่อเราเช็คว่าเป็นเน็ตบ้านแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาที่ตัวบริหารจัดการเวอร์ชัน เราก็คลิกลงไปที่อัปเกรดนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้อย่างนี้ ตอนนี้ก็ อัปเกรดเดี๋ยวนี้เลยได้แล้ว เพราะเราเช็คแล้วนะครับ ตามเก้านาที อย่าลืมนะครับ เงื่อนไขสำคัญตรงนี้หนึ่ง สอง สามเขาต้องอยู่เกียร์ P ไหม นะครับ เนี่ยเกียร์ P ไหม อ่า แล้วก็แบตเตอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะห้ามต่ำกว่านะ ต้องมากกว่า ของผมนี่ ห้าสิบเก้าใช่ไหมฮะ ก็โอเคผ่าน เราต้องเช็คก่อนนะครับ แล้วก็กรณีเพื่อนๆไปติดไฟแดงไฟแดงกำลังสัญจรอยู่นอกบ้านนะ ถ้าเน็ตไม่เสถียรนะ หรืออาจจะไปแชร์เน็ตที่ทำงานหรืออะไรให้มันเสถียรภาพดีหน่อยของ อความแรงสัญญาณ Wi-Fi อ่ะ ไม่ใช่ไปอัปเกรดอยู่ติดไฟเขียวไฟแดงกลางสี่แยกแล้วมันจะดับนะฮะ แล้วก็จะไปไม่ได้ อันนี้ก็ บางคนเพื่อนๆได้รับรถใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็ไปอัปเดตที่บ้านตอนเย็นนะครับแบบที่ผมกำลังทำคลิปอยู่เนี่ย อ่า อันนี้ผมต่อ Wi-Fi เลยเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็กดอัปเกรดเดี๋ยวนี้ได้เลยนะฮะ กดลงไปเลยนะครับผม เนี่ยเขาก็จะแจ้งว่ารถไม่สามารถขับขี่อ่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปติดไฟแดงหรืออยู่ในย่านชุมชนหรือกำลังใช้รถอยู่เนี่ย ไม่ควรทำนะครับผม อ่า อ่า เนี่ย ก็อัปเกรดยืนยันว่าอัปเกรดต่อไป เราก็คลิกใช่เลยนะครับผม เนี่ย คลิกใช่ลงไปนะ แตะใช่ไปเรียบร้อย เนี่ยกำลังตรวจสอบสภาพรถ อัปเกรดเดี๋ยวนี้ไหม เวลามันก็จะเข้าดาวลงเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเรา มั่นใจแล้วอะไรเงี้ย เราก็กดอัปเกรดได้เลยนะฮะ อย่างคลิปเนี้ย กดอัปเกรดได้เลยนะฮะ เพราะนั้นก็รถอยู่ในระหว่างอัปเกรด ซึ่งจะ ส่งมาแบบระบบ โอ ที เอ นะครับ จากบริษัท ก็ใช้รถ byd มาถือว่าดีนะครับ มีการอัปเกรดมาเป็นระยะ ปล่อยมาเป็นรถๆนะ คิดว่านะ ก็เห็นในกลุ่ม Open Chat byd Thailand นะ เขาก็อัปเดตในกรุงเทพนะ ก็อัปเดตมาเรื่อยๆ นี่ผมอยู่ในรถรถแรกอะ่ะ ก็มีเห็นเพื่อนๆไปทำใส่แฟลช ไดรฟ์ ยู เอส บี อัปเดตนะฮะ ด้วยแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี ไอ้นั้นก็แล้วแต่นะฮะ แต่ถ้าคอยอย่างนี้ก็ได้ ใจเย็นนะครับ มีรถแล้วก็ต้อง ทีนี้มันเป็นระบบ ยุคใหม่ นะ การอัปเดตอะไรเนี่ย ปล่อยในระบบ โอตะเหมือนพวกมือถือมานะ ก็คืออัปเดตจากศูนย์ cellular ก็ได้เลย ก็ปล่อยมานะเฟิร์มแวร์พวกเนี้ย เราก็อัปเกรด นะครับ ไม่ต้องไปที่ศูนย์ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราไปที่ศูนย์ก็ได้ เพราะว่าศูนย์บริการต่างๆ ก็จะต้องรองรับพวกนี้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเดินทางไปเรื่อยๆอย่างนี้ จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขานะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ ก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ตามที่เขาแจ้งกันประมาณนั้น สามสิบกว่านาที ครึ่งชั่วโมงนะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด แต่จะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ต้องดูต่อไปนะครับผม โอเคครับ ช่วงนี้ผมก็ จะรอจนมันเต็มร้อยนะฮะ ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับผม ก็ยังช้าอยู่เลยนะ ไปส่งแม่บ้านมาพอดีนั่ง ฟังเพลงอะไรอยู่ในรถนะครับ เพราะลักษณะ บางบางคนก็ลงไปเลยก็ได้นะครับผม ลงไปเลยหมายความว่า กดอัปเดตแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู แต่ว่า ในความคิดของผมนะ มันควรที่จะนั่งเฝ้าดูดีกว่า คือเราจะมีความรู้ไปด้วย อย่างผมก็นั่งอยู่ในรถเนี่ยครับ ก็รอเขาอัปเกรดไปเรื่อยๆใช่ไหม ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่เรานั่งอยู่ในรถนะครับ รถก็จะไม่ทำงานอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ช่วงรอเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะ เนี่ยเผลอแป๊บเดียว หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ดีดมาตรงนี้ นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> มันครบร้อยยังหกสิบนะนั่งมองอยู่ ก็ดีดมาหน้านี้ เขาเรียก restart นั่นเองนะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะครับ รถก็จะฟื้นชีพขึ้นมา ด้วยสัญลักษณ์โลโก้ byd ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ดีนะครับ ปล่อยมาอัปเดตเรื่อยๆ หลายๆยี่ห้อเขาไม่ได้ปล่อยมาให้อัปเดตเฟิร์มแวร์บ่อยๆ แต่ต้องเข้าศูนย์บริการอะไรเงี้ย แต่ byd ของ เรเว่นี่ก็ก็ขยันปล่อยมาอัปเดต โอ ที โอ ที เอ นะ อ่าแป๊บเดียวมันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หกสิบ ดีดปุ๊บเดียวเลย ทีนี้ไอในเวอร์ชันนี้เนี่ยยังแดงเลยครับ ต้องอ่าเนี่ยกำลังอัปเดตระบบโปรดรอสักครู่แสดงว่ายังไม่เสร็จ restart อีกรอบหนึ่ง ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็เป็นยี่ห้อที่ดีนะใช้มาเข้าปีแล้วนะก็ปล่อยมาให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ของระบบในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นี้นะครับ ตามที่ติดตามข่าวสารมาสำหรับผมนะ ก็เรื่องของเสียงลำโพงจำลองเสียงจำลองเครื่องรถยนต์เสียงเครื่องยนต์นะฮะ อันนี้ผมไปส่งแม่บ้านซึ่งเป็นทำงานอยู่ในโรงเรียนประจำจังหวัดนะนะ ก็เด็กมันเยอะเดิน เรื่องเสียงมันจำเป็นนะ ผมไปจอเขาใกล้ๆเดินเต็มถนนอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่รู้เรื่องเลยขนาดนั้นเสียงดังนะ มีเพื่อนๆสมาชิกหลายคนบอกว่าตัดออกถอดปลั๊กบ้างอะไร จริงๆผมว่ามันมันมันอันนี้มันก็เงียบพอแล้ว ดีกว่าเครื่องสันดาปภายในอักโขอยู่ ถ้าผมพูดประมาณนั้นในฐานะเป็นครูบาอาจารย์นะนะ นี่ก็เข้าไปส่งแม่บ้านก็ เด็กมันเดินยังไม่ไม่หลบเลยให้ไม่ได้ยินจะจะชนก้นเขาอยู่แล้วนะเพราะนั้นก็ไม่จำไม่จำเป็นนะ ถอยหลังมันก็จำเป็นอยู่ เพราะไม่ถ้าถ้าดึงออกมันมันเงียบอะเดี๋ยวก็เกิดเหตุจนได้อะไรประมาณนี้ในความคิดผมนะ แต่เพื่อนๆที่มันเกิดความรำคาญหนวกหูก็แล้วแต่ท่านไปนะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเสียงนั่นแหละนะเรื่องไฟเลี้ยวของระบบต่างๆ อาจจะเบาลงอะไรเงี้ยนะ นี่ประมวลจากที่ติดตามข่าวมากว่าเราจะได้อัปเดตนะฮะ ส่วนไฟ Daytime running light อ่ะ ดี อาร์ แอล อ่ะ มันจะสั่งปิดได้หรือเปล่า อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องดูอัปเดตเสร็จนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง reboot นะฮะ ก็คืออ่ามันเอาไฟล์ลงไปใน Head Unit เรียบร้อยแล้วแหละ แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนผมเป็นคอมพิวเตอร์ หรือหลายๆคนที่เป็นเซียนคอมพิวเตอร์ก็จะบอกว่าหลังลงโปรแกรมโปรแกรมเสร็จมันต้อง restart เพื่อให้เข้าระบบอีกครั้งหนึ่งก็คือเนี่ยเนี่ยขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงนั้นน่ะซึ่งได้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะได้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็นานพอสมควรนะ แต่ว่า มันมันประมวลมันบอกเงี้ย แต่เมื่อกี้หกสิบดีแล้ว ดีสตาร์ทแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะ จริงๆอาจจะไม่ถึงก็ได้ นะ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นี่เกี่ยวกับเรื่องเสียง นะ เรื่องเสียงของของรถต่างๆ อาจจะเบาลงขึ้นลงอะไร ไฟ Daytime running light ซึ่งหลายๆคนก็ปรารถนา ผมก็ มีเพื่อนสมาชิกหลายคนไปติดต่อปลั๊กเพิ่มในเรื่องของ ดี อาร์ แอล นะไฟอ่ะ เอ่อของผมนี่ก็ใช้แอปจีนอะไรตามที่อยู่อยู่ในกลุ่มตั้งแต่สมาชิกเยอะขึ้นก็ มันมันมากมากมายเกินก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูแล้วเพราะว่าอ่านไม่ค่อยทันแล้วครับผม ผมเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นสมาชิกร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยทั้งกลุ่ม เอ่อ Open Chat ของ byd Thailand byd Unlock อะไรพวกนี้ ในการเปิดตูดเนี่ยเขาเรียกว่า Head Unit เนี่ยผมก็ทำมาจนเรียกว่า เออสมาชิกไม่เยอะเดี๋ยวนี้สมาชิกก็เยอะขึ้นนะ มันพอพอเยอะขึ้นก็ มันเหนื่อยแล้ว อ่านไม่ค่อยจะทันนะครับ นะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ byd Atto Atto สาม อย่างเดียวละ มีทั้ง byd Seal มีทั้ง Dolphin อะไรนะครับเยอะแยะหมด นะมันก็เริ่ม ข่าวสารมากขึ้นสมาชิกมากขึ้น นะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปติดตามข่าวสารให้ความรู้อะไรต่างๆแล้ว นะครับก็ประมาณนี้ นะ เร็วมากเหลือหนึ่งนาทีอะไรปุ๊บนะครับเสร็จเนี่ยช่วงหลังๆมันจะเป็นอย่างนี้ ก็รถรีบูตไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะ ก็นานพอสมควรนะครับตามที่เขาแจ้งครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วผมก็นั่ง หลับอะพูดง่ายถ้าเราสนใจมันนะ นะหลายคนที่มีภารกิจไม่ได้สนใจ ก็ทิ้งรถไว้ก็ได้แล้วเข้ามาดูอีกทีก็ได้เหมือนกัน คือแทบไม่ต้องไปแตะ อะไรเขาเขาก็ทำงานไปแบบออโต้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการอัปเดตเวอร์ชันเฟิร์มแวร์นะฮะเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด เรียบร้อย นะ ก็เหลือแต่เข้าไปเช็คดูว่า ระบบเสียงถูกต้องไหมนะ ที่ที่ได้กล่าวไปนะครับ เนี่ยนะก็เสร็จแล้ว แต่ว่ายังมีเครื่องหมายแดงเตือนอยู่ตรงนี้ ลองทิ่มเข้าไปดู บริหารจัดการเวอร์ชันยังอยู่เลยนะครับผม อ่า ก็คือเขาจะแจ้งมาว่าการอัปเกรดสำเร็จแล้วนะครับ ปกติในรุ่นเก่าๆนี่มันจะไม่มีแดงค้างนี้นะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปก็ดับเลย ถ้าเพื่อนๆทิ้งรถไปก็เนี่ยเข้ามาดูก็ไม่เห็นความคืบหน้า อย่างที่ผมทำวิดีโออยู่ในขณะนี้ นะครับอันนี้ผมก็จะ ลองสตาร์ทดูนะครับผม เหยียบเบรก กดคันกดปุ่มสตาร์ทนะครับ เพื่อเช็คดูนะครับรถก็จะมา โอเคนะครับคำแนะนำก็จะกลับมาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ให้เรากดยืนยันนะครับ โอเค แล้วก็ อ่า ต้องอะไรนะ ต้องเลื่อนดูนะครับ ต้องเลื่อนดู เพื่อยืนยันนะฮะ มันก็จะมีข้อตกลงอยู่ด้านล่างสุดอะ ในขณะที่เลื่อนนี่หมายว่าโดยหลักการนะเราต้องอ่านทุกข้อเขาไง มันเหมือนว่าแล้วเดี๋ยวก็จะมีด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีคำให้เราตกลง หลังจากอ่านเอาฉันเข้าใจนะจ๊ะ อย่างเงี้ย อ่ะทำตามที่คุณว่าอะไรเงี้ยนะนะครับ เนี่ย แต่ส่วนใหญ่เรา เราก็ไม่นะ เพราะนั้นเราก็กดตกลง ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการอัปเดต เป็นที่เรียบร้อย ข้อความแจ้งเตือนที่ตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มี แต่ว่าข้อความแจ้งเตือนตรงนี้ยังมีอยู่ เราก็ลองแตะเข้าไปดูนะครับ ที่ด้านบนตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้มันยังมีอยู่ เราลองแตะเข้าไปดู สัมผัสดู ว่ามันมันมีอะไรเนี่ยครับ เขาก็จะแจ้งเตือนว่ามีมีการอัปเดตเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ ปรับปรุงแพ็กเกจเสียงอะคลิกเพื่อดูรายละเอียด แล้วก็ทำผมทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียดเลย คลิกเพื่อดูรายละเอียดเนี่ยครับผม ภาษาของเสียงมีการปรับปรุงไปในตัวนะครับ เป็นภาษาไทย คือหมายว่า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกหนึ่ง หนึ่งจุดหกสอง ที่อัปเดตมานะเวอร์ชันภาษาไทยที่เปลี่ยนตรงหน้าจอเนี่ยนะครับ เป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเวลาวิ่งนะฮะ จอเล็กเขาเรียกจอเล็กตรงนี้นะครับ ก็มีการอัปเดตแพ็กเกจมาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนเพื่อนไม่จิ้มเมื่อกี้นะฮะ เพื่อนเพื่อนก็จะไม่การอัปเดต เพราะฉะนั้นเราก็จะกดอัปเดตตรงนี้ออกไป เนี่ยครับ ตรงนี้เขาเรียกมีการอัปเดตใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ก็อัปเดตเลยนะครับผม แต่ไม่ใช่กดลบนะ อ่ะ กดอัปเดตเลยนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะมีการอัปเดตภาษาไทยด้วยนะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำไม่ได้แตะแดงมาตามขั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่ไม่ได้อัปเดตแพ็กเกจภาษาไปด้วยก็ได้ ที่ประมาณนี้ครับผมนะ นี่ก็อัปเดตไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มพอดีเนี่ยติดตั้ง ก็เหมือนเพื่อนๆติดตั้งแอปในโทรศัพท์มือถือจาก Play Store ของ Google หรือไม่ก็ App Store ของ iOS เขาประมาณนั้นนะ เราก็มีหน้าที่แตะๆสัมผัสไปเรื่อย แต่ว่าต้องทำตาม step ที่เขาแนะนำมา ยกเดียวให้เสร็จไปเลยนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะ อันนี้เขาก็กำลังติดตั้งอยู่ นะครับ ติดตั้งภาษา นะหมดชุดนี้ก็น่าจะเรียบร้อยละ เราก็ไปเช็คระบบเสียงที่ว่าที่ผมว่าไปนะ นะเสียงจำลองเครื่องยนต์ ไฟเลี้ยว นะครับ เรื่องของ Daytime running light อะไรพวกเนี้ย ดี อาร์ แอล อะนะ ความทำงานไม่เอาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ แต่ว่ายังยังมีเตือนแดงอยู่นะ เราก็แตะไปดูอีกก็ได้ เนี่ยเขาบอกดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะไอ้แพ็กเกจภาษาไทยของคุณเนี่ย แล้วก็ติดตั้งไปแล้วไง นะโอเค อันนี้ก็ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ เครื่องแดงก็หายไปเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆใช้รถนะมีอะไรแดงเหมือนเหมือนอะไร จอมันเตือนสัญญาณเราอะเราก็ต้องเข้าใจสัญลักษณ์เหล่านั้นว่ามันเตือนอะไรเนี่ยแดงเถือกเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเบรกครับ นะเบรก auto เพราะ byd เขาจะทำ auto ไว้ให้ นะ อะไร ต้องเข้าใจสัญลักษณ์เตือน อันนี้ก็ไม่มีเตือนอะไรแล้ว ก็ปกติเราก็ กลับก็ได้หรือออกไปที่ home ก็ได้ กดที่ home เลยนะครับ แล้วก็กดดูเมเมนูแอปอะไรเปิดค้างคาไว้บ้าง ก็มีไอ้ผู้ช่วย byd ก็เขี่ยทิ้งไปอย่างเงี้ย จบละไม่มีแอปอะไรแล้วเนี่ย ที่เหลือก็เข้าไปเล่นค่ามันว่าที่อัปเดตอะไรต่างๆเนี่ย มันถูกต้องไหม เกี่ยวกับเรื่องของ การตั้งค่ารถเนี่ยครับผม ไฟลงไฟเลี้ยวนะที่บอกกันเนี่ย เนี่ยไฟส่องสว่าง smart chassis โหมดช่วยเบรก มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างไหมเนี่ยไฟฟืนนะครับรอบคันสี dynamic จังหวะดนตรี นะครับโดดเด่นไฟเลี้ยวไฟขับขี่กลางวัน เนี่ยก็ยังเป็น standard อยู่นั่นแหละเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ เราก็เช็คไปเรื่อยๆของเรา นะครับประมาณนี้นะกระจกมองข้าง แอร์ ประตูหน้าต่าง การแจ้งเตือนอัจฉริยะ เนี่ย เสียงแบรนด์เนี่ยที่ว่าเสียงไฟเลี้ยวอ่ะ เออ ไม่ใครชอบนะครับเสียงขิมมากกว่าเนี่ยก็เป็นมาตรฐานไปอย่างเงี้ย การกระจายเสียงแบบอัจฉริยะปิดเปิดได้ เนี่ยปิดเปิดได้แล้วครับผม เพราะนั้น หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยก็โอเค การกระจายเสียงอัจฉริยะก็คือที่ผมบอกว่าเข้าไปตรงแม่บ้านแล้วจะชนก้นเด็กแล้วมันยังไม่ได้ยินนะนะอันนี้ก็ก็ปิดเปิดได้แล้วนะครับเสียงจำลองเครื่องยนต์ เนี่ย เล่นลองเล่นดูดิ ปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับผม เออ นี่เสียงจำลองเครื่องยนต์ ดังเบากว่าเดิมนะ <laughs> ดังเบากว่าเดิม เพราะผมก็ส่งแม่บ้านนะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่ดังแรงอยู่แล้ว เด็กมันยังไม่หลบเลย เด็กเรียนนะครับ และนี่มันดังเบากว่าเดิมอีกเนี่ย นี่แบบมาตรฐานนะ ลองไปแบบแบรนด์แล้วก็เล่น เนี่ย แบบแบบแบรนด์นะครับ แบบแบบแบรนด์อ่ะ อ่า เดี๋ยวต้องลดลดให้อ่านตัวหนังสือได้ แบบแบรนด์เล่น นี่ดังนี้ <laughs> แต่เบานะครับ คือเราอยู่ในรถอาจจะเบาแต่อยู่ข้างนอกไม่แน่ใจ แต่แบบมาตรฐานเล่น เนี่ย เออ ดังงี้ เอาแบบแบรนด์ดีกว่านะ แจ้งเตือนหมายว่าเด็กมันจะได้ เออ แปลกๆดี เออ ดังแบบรถวอพยาบาลนะ เนี่ยครับ พอเราเล่นสัญลักษณ์เตือนตรงนี้มันก็จะขึ้นมา เนี่ยก็เล่น เนี่ยแบบแบบ เออ เปลี่ยนเสียงแบบนี้บ้าง เผื่อนักเรียนที่ผมไปส่งไว้บ้าน ที่ทำงานไว้บ้าน เออ มันจะได้เนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ก็ได้เรื่องเสียงตรงนี้มานะครับ ได้เรื่องเสียงตรงนี้มา นะ โอเคละ นะครับ กระจกมองข้างประตูหน้าต่าง การเตือนอัจฉริยะ เตือนความเร็ว ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ให้มันเตือน มีอะไรกัน ไอ้นั่นก็เสียงนำทางสื่อเนี่ยมันเหมือนเดิม ประตูหน้าต่างก็น่าจะเหมือนเดิม เหมือนเดิมหมดแล้วครับผม แอร์ก็เหมือนเดิมแหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยน คิดว่านะ ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมอยู่นานนมแล้วครับ Smart Chassis ก็เรื่องของพวงมาลัยกับเบรกแค่นั้นเอง สภาพรถมีอะไรเปลี่ยนไหม มันก็เหมือนเดิมนะฮะ มีคู่มือใช้งานเพิ่มมานะครับผม การตรวจซ่อมเนี่ย รู้สึกมีคู่มือใช้งานเพิ่มมา เออ เนี่ยผมก็จะรู้ว่าอัปเดตบ่อยๆนะ นี่มีคู่มือใช้งานเพิ่มมานะครับผม โอเค ข้อมูลรถ ตรวจสอบ มันก็เหมือนเดิมเนี่ย ถ้ารถอยู่สภาพดีมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหลือแต่ไฟ Daytime running light อะ อยู่ตรงไหนล่ะ ก็ไม่มี ไฟส่องสว่าง รอบคันเบาะแถวหน้าสีไดนามิกโดดเด่น นี่เปล่าไฟขับขี่ในเวลากลางวันเนี่ย เออ ผมว่าน่าจะใช่ ทีนี้ ทีนี้เพื่อนๆครับ ผมมีทีวีอยู่นั่นเห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไฟ Daytime running light เดี๋ยวผมลอง ลองปิดดิ แหม หาเหนื่อยครับ อ่า ถูกต้องเลยครับ ครับผม <laughs> มันอยู่ในการตั้งค่ารถนะครับผม และอยู่ในแท็บไฟส่องสว่างและตกแต่งห้องโดยสารนะครับ ตั้งค่ารถนะฮะ อยู่ในเมนูตั้งค่ารถนะครับ เมนูหลักอยู่ตรงนี้ พอไปที่ตั้งค่ารถปั๊บ ก็ไปที่ ไฟสว่างและตกแต่งห้องโดยสารนะครับ ในหัวข้อ ในหัวข้อนี้ครับ ไฟขับขี่ในเวลากลางวันก็คือ Daytime running light นั่นเองนะครับ ปิดเปิดได้แล้วนะครับ ในเวอร์ชันนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีที่รอคอยกันมานานรวมทั้งผมด้วยนะครับ เฮ้ เดี๋ยวผมก็จะไปลบแอปภาษาจีนออกนะครับ <laughs> ไม่ต้องแล้ว อันนี้ อันนี้นะครับ ผมไม่มีกระจกนะ แต่ว่ามันมีทีวีสะท้อนแสงอยู่ตรงนู้นนะครับผม นะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับผม แตะเปิดปุ๊บ นี่ครับผม ดูนะ สว่างนะ ท่านเห็นไหมนะสว่างนะ เออนะสว่างอยู่นะ ไฟ daytime เนี้ยอ่ะผมแตะปิด นี่ดับเห็นไหมครับผม แต่เปิด แต่เปิดนะครับผม อ่ะเปิด นั่นครับ สว่างไหมเอาปิด ปิดครับผมแหมเห็นไหม <laughs> happy happy ครับผม โอเค หมด หมดสักที เพราะในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ก็ได้ไฟ Daytime running light อย่างที่พี่น้องชาว BYD ATTO สาม หรือ ATTO สาม รอคอยมานานรวมทั้งผมด้วย ทีนี้ผมก็จะออกไปหน้า home นะฮะ หมดความหมายนะครับ หมดความหมายอะไรเลย เรื่องของแอปภาษาจีนที่สั่งปิดเปิด Daytime running light แล้วมันก็ไม่ค่อย work ครับผม สั่งเหนื่อยครับ你好เสียตี
我在。
น่ะ เห็นไหม แล้วก็ต้องเปิด
小迪使劲听，也没听到新指示，
เอ่อ สนยี่ตั้งเก่งโอ้โห
先退下啦。
ฟังใหญ่เลยด่าด่าผมว่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ผมถอนทิ้งเลยนะครับผม อยู่ไหนวะเออนี่หาเสียตีอยู่ไหนวะ เออ นั่นหาไม่เจอครับผมอ๋อนี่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 หาเสียตีผมอยู่นี่ครับผม เออ นี่หาเสียตีผมอยู่นี่ นี่หาเสียตี นี่หาเสียตี
Hello，
ใครยันสิงเติ้งไม่ทำงานนะผม
这个领域我还正在研究哦，
我还你给我
要不我们说点其他的吧。
我爱你我爱你我爱你你好เสียตี你好เสียตี
Hello，
我爱你
热闹都是你们的，单身留给我来过。
ว่าเนี่ยว่าผมรักคุณ BYD <laughs> มันก็ตอบ วิธีการลบก็กดแช่นะครับ หมดหมดประโยชน์หมดความหมายนะครับ ผมลบทิ้งดีกว่านะครับเวลาลบปั๊บมันก็กดแช่ไว้นะเพื่อนๆ แล้วก็ถอนการติดตั้งครับผมปึ๊บนี่ครับตกลงไปปึ๊บหายไปแล้วครับผม ทีนี้ test 你好เสียตี你好เสียตีกลับประเทศจีนไปแล้วครับ กับเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งและขนมหวานกรอบชอบจริงๆ ดูน้องรามาซิงเขากลับปักกิ่งไปแล้วครับผม ส่วนอันนี้นะครับ ถ้าจิ้มก็จะเป็นของรถนั่นเองนะครับ ถ้าเราตั้งเป็นไทยก็โอเค ซึ่งสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็กดที่โหมดพวงมาลัยเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยรูปไม้เนี่ย เพื่อจะพูด ก็ต้อง ให้ byd อะไรเงี้ย เนี่ยตามที่เขาบอกไว้เนี่ย นะ แต่ว่าไม่ทำเลยกันเพื่อนๆผมเป็นกันแล้ว อ่ะ นี่ผมลบไปแล้ว ครั้งหนึ่งครับ การตั้งค่ารถ ไฟส่องสว่าง Smart Chassis ไฟขับขี่ในวัน Daytime running light มาแล้วในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ตบท้ายด้วยคลิปตรงนี้นะครับผม กดเปิด กดเปิด เปิดแล้วครับ ติดสว่างแล้วครับนู่น ดูจากรองเท้าก็ได้นะครับ ดูจากเงาเงาหน้าก็ได้ครับผม ผมไม่ดูในอะไรในกระจกตรงนั้นนะในโทรทัศน์ซึ่งมันแววเป็นกระจกได้นะ ท่านก็จะเห็นว่านั่นนะมัน มันไฟ Daytime running light มันปิดเปิด แต่สังเกตจากความสว่างที่ผนังกำแพงนู้นก็ได้นะครับ ปิด นั่นนะเห็นไหมเปิด นั่นนะ ปิด เปิด เย่ ก็ขอจบคลิป <laughs> การอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ได้มาพึงประสงค์ไฟ Daytime running light และก็เรื่องเสียงไอติมอะไรที่เพื่อนๆว่าถอดลำโพงอะไรก็ไม่ต้องไปวุ่นวายนะฮะ อดใจรอก็ได้สมหวัง คนไม่อดใจรอใจร้อนก็เสียนู่นเสียนี่ไปเรื่อยๆ ตาม กิเลสของมนุษย์เรา สวัสดีครับผมในการอัปเกรดเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด รถ byd ATTO สาม เพื่อนๆ happy มีความสุขนะครับ สวัสดีครับผมครู Wanlop นะครับผม